กระบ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 ระเยสิกระบระเยระบระเยสิกระอธิษฐานเพื่อ
ฮาเลลูยา
ผู้รับใช้พระเจ้านะครับ
โอ้พระเจ้าค่ะอธิษฐานเผื่อครอบครัวผู้รับใช้ของพระเจ้า
ทุกคริสตจักรนะครับฮาเลลูยา ฮาเลลูยาครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้า
คริสตจักรในประเทศไทยพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรของหน่วยงานใดก็ตามพระองค์เจ้าค่ะทุกๆคริสตจักรทุกๆหน่วยงานที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าโอ้ไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้ที่อยู่ห่างไกลความเจริญที่มีแต่ความยากลำบากและการเคี่ยวเข็ญพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเสริมกำลังแก่ผู้รับใช้ของพระองค์
เขาจะต้องต่อสู้กับมารร้ายพระเจ้าต่อสู้กับเนื้อหนังของตัวเองต่อสู้กับหลายๆเรื่องพระเจ้าค่ะ พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพร ฮาเลอวยพระพรด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เยซูกรมาบรยสิกรบรยา ชรบรยาสิกรบรยาบรยา สันบารยสิกรบรยาบรยสิกรบรยาบรยสิกรบรย
ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวผู้รับใช้ที่จะได้รับการสถาปนาที่จะได้รับการปกปักพิทักษ์รักษาจากพระองค์ขอพระเจ้าปกป้องครอบครัวผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะที่จะรับใช้พระเจ้าในประเทศไทยอย่างเกิดผล
สัมบรยาบรยสิกรบรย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 สิกรบรยสันยสิกรบรยสิกรบรยบรย โอชรบรบรยบรยสิกรบรยบรยสัมบรยสัมบรยสรบรยบรย โอ
ขอพระเจ้าอวยพรหน่วยงานต่างๆพระบิดาเจ้าค่ะ
รบรบรยสิกรบรยบรยสิกรบรยบรยสิกรบรยบรย
โอ้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ผลิตสื่อโทรทัศน์พระองค์เจ้าค่ะทำเกี่ยวกับการประกาศพระองค์เจ้าค่ะใบปลิวพระองค์เจ้าค่ะผู้ที่ทำออกทางทีวีวิทยุต่างๆก็ดี
สิกรบรยบรยสิกรยา ฮาเลลูยาใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยาขอให้งานของเขาพระเจ้าค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้า
ที่พูดเรื่องของพระเจ้านั้นได้แพร่ขยายออกไปอย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงอวยพระพรพระบิดาเจ้าทั่วโลกก็เช่นเดียวกัน
โอ้ เยซูคริสต์ ชาลาลาลาอาเมนอาเมนอาเมนฮาเลลู
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงเมตตาเราที่ทานมอบ
ยา ในรอยฐานคือในหลวงเนาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระราชินีและก็พระราชวงศ์
ฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดา ตอนนี้เราอธิษฐานอวยพรในหลวงพระบิดาเจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาจะลงมาถึงคณะรัฐบาลฮาเลลูยาทุกกระทรวงทุกกรมกรม
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะขอเสริมพระ
ที่ดูแลประเทศบริหารประเทศพระเจ้า
สุขภาพพลานามัยของพระองค์ท่านพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระองค์ท่านนั้นที่จะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับคนไทยอย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะไปตราบนานเท่านานพระองค์เจ้าค่ะไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดที่จะดีเท่ากับพระองค์แล้วขอพระเจ้าเสริมกำลังให้กับท่านขอพระเจ้าอวยพรลูกๆและพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะจะได้อยู่ในการดูแลของพระเจ้า
พระเจ้าขอให้พระเจ้าสูงสุดทรงโปรดอำนวยอวยพร ฮาเลลูยา พระมหากษัตริย์ไทยพระเจ้าทรงมีพระชนอดุลยเดชมหาราชพระเจ้า พระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้า ใช่แล้วขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรท่านในสุขภาพร่างกายพระเจ้า ฮาเลลูยาแล้วก็พระราชินี พระเจ้าข้าและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พระเจ้า
อธิษฐานอวยพรคณะรัฐบาลพระองค์เจ้าค่ะที่บริหารโดยชอบธรรม
ฮาเลลูยาที่จะได้รับพรจากพระเจ้ามีสุขภาพและสติปัญญาและอยู่
ขอพระเจ้าอวยพรปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในประเทศขอพระเจ้าทรงโปรดประทานใจเป็นธรรมใจที่ยุติธรรมใจที่สัตย์ซื่อ
ใน ประเทศอย่างมีความสุขพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาขอความยุติธรรมของพระเจ้าทรงได้ปกคลุม
ให้กับคณะรัฐบาลและ ทุกๆคนทุกหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่จะมีความ
ยังชีวิตและ ในองค์กรของท่านพระเจ้าข้าอวยพร
เห็นอกเห็นใจเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมจะไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงพระบิดาเจ้าค่ะแล้วก็จะเห็นแก่ประโยชน์ของราษฎรให้ประเทศไทยไปเจริญสู่ความไพบูลย์มากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้า
รัฐบาล นายกรัฐมนตรีพระเจ้าอวยพร ฮาเลลูยารัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรม พระเจ้าและอวยพร พระเจ้า ฮาเลลูยาอวยพรสำหรับ
โอ้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราอธิษฐานอวยพรทั้งหน่วยงานต่างๆทั้งของรัฐบาลของเอกชนก็ดีพระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตามีปัญหาหนี้สินหรือของอะไรในระดับประเทศก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับคนที่เกี่ยวข้องทุกคนที่จะมีใจภักดีต่อพระมหากษัตริย์พระองค์เจ้าค่ะและมีใจที่จะรักความเป็นธรรม
องค์กรอิสระต่างๆพระเจ้า กระทรวงศึกษาต่างๆพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพร ให้เขานั้นตั้งอยู่บนความถูกต้องชอบธรรมพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาให้ความรักของพระเจ้า ได้หว่านลงไปในจิตใจของเขาพระเจ้าให้เขาได้เข้าใจ ในการทำงานของประชาชนพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ความคิดชั่วร้ายห่างไกลจากเขาพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรด้วยเถิดพระเจ้า
รักประชากรพระองค์เจ้าค่ะ อธิษฐานมอบคณะรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆไว้กับพระองค์
ฮาเลลูยาอธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาที่เรามาอธิษฐานเพื่อชุมชนของเรานะครับชุมชนอาศัยเคหะฉลองกรุงนะ ทั้งของโซนที่หกก่อนนะครับแล้วก็ขอให้พระพรของพระเจ้าขยายออกไปนะครับจากเรานี่แหละนะครับจากชีวิตของเรานี่แหละ
พระบิดาเจ้า บิดาเจ้า อธิษฐานอวยพรพระองค์เจ้าค่ะ
พระเจ้าอวยพร
อธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรโซนหกแห่งนี้
โซนหกพระเจ้า
ขอให้แผ่นดินของพระองค์นั้นตั้งอยู่ขอให้ความรอดมาถึงประชากรของพระองค์
อวยพร ประชากรทุกคนพระเจ้าอวยพร
ขอให้สิ่งที่ดีงามที่มาจากหลักคำสอนแห่งจริยธรรมของพระองค์
ผู้ที่อยู่ในโซนหกนี้จะได้รับสิ่งที่ดีงามพระเจ้าปลอดภัย
มาสู่ชุมชนโซนหกนี้
จากโรคร้ายพระเจ้าค่ะปลอดภัยจาก
ขอปกป้องให้พ้นจากอำนาจของยาเสพติดการพนันต่างๆที่จะไม่มอมเมาเยาวชน
ยาเสพติดพระเจ้าค่ะการพนันต่างๆ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้หน่วยงานราชการนั้นส่งกิจการงานที่ดีเข้ามา
ขอพระเจ้าอวยพรพระบิดาเจ้าค่ะ ที่การ เด็กๆที่อยู่ในโซนหกนี้ก็จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าให้มีความรับผิดชอบให้มีการ
พระเจ้าแล้วให้คนใน ในโซนหกนี้จะได้รับการอวยพรได้รับพรจากสารธรรมแห่งนี้
ที่จะใส่ใจในการตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ขอพระเจ้าอวยพรที่จะไม่มีอำนาจสิ่งซึ่งชั่วร้ายเข้ามาใน
พระเจ้าโอ้ด้วยเพราะสารธรรมนี้เป็นของพระเจ้าที่มาตั้งอยู่พระเจ้า ขอให้ อำนาจและบารมีของพระเจ้าที่จะแผ่ขยายออกไปสู่คนพระเจ้าค่ะ
โซนหกแห่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกครัวเรือนที่อยู่ร่วมกันที่นี่ที่จะรักซึ่งกันและกัน
ในโซนหกนี้โดยเฉพาะสมาชิก ในที่ผูกพัน
ดูแลซึ่งกันและกันสิ่งที่ไม่ดีพระองค์จะทรง
ใน สารธรรมแห่งนี้พระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ได้รับพร
นำออกไปพระบิดาเจ้าค่ะให้มีการพัฒนาและมีความเป็นอยู่ที่สะอาดเรียบร้อยน่าดูพระองค์เจ้าค่ะจนสามารถกลายเป็นชุมชนแห่งตัวอย่างในอนาคตต่อๆไปสำหรับโซนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน
และสามารถจะเติบโตเข้มแข็งและสามารถจะขยายพระพรออกไปสู่คน มากมายพระเจ้าค่ะ โอ้พระเจ้าอธิษฐานเผื่อสำหรับบ้านเด็กดีเป็นโครงการอีกโครงหนึ่งพระเจ้าอาเลลูยาชีบูชีบูราเบียนาพระเจ้าขอเจ้าอวยพรครูซูพระเจ้าอวยพร
โอ้พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรสารธรรม ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพรพระบิดาเจ้าค่ะให้พระแสง ของพระเจ้าที่จะอยู่กับ คริสตจักรของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรคำประทีปของพระองค์จะไม่ถูกยกออกไปจากคริสตจักรของพระเจ้า
เด็กๆพระเจ้าอวยพรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพระเจ้า ฮาเลลูยาที่จะทำให้เด็กๆและก็ผู้ใหญ่ได้รับพระพรจาก
ขอให้แสงสว่างที่มาจากพระองค์นั้น ได้ถูกพระองค์เจ้าค่ะจุดประกายในชุมชนโซนหกแห่งนี้
บ้านเด็กดีพระเจ้าค่ะ อวยพรผู้รับใช้พระเจ้าในที่นี้ทุกคนและสมาชิกทุกคนพระเจ้าฮาเลลูยาจะเป็นอาจารย์ประคองพระเจ้าอาจารย์กล้วยและข้าพระองค์เองและครูซูฮาเลลูยาและสมาชิกพระเจ้าเป็น
ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเมตตา โอ้เด็กๆที่เข้ามาในบ้านเด็กดีด้วยเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าค่ะ เขาจะได้รับการเสริมสร้างเขาจะได้รับการพัฒนาอธิษฐานอวยพรอาจารย์กล้วยที่มาแบ่งปันพระคำ
น้องคูณน้องกร
อวยพรคุณครูอวยพรลูกของเขาอวยพรภรรยาของเขาพระเจ้าจะทรงปกป้อง
คุณ คุณ น้อยพระเจ้าค่ะและก็
อวยพรครอบครัวอาจารย์ประคองด้วยเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าพระเจ้าจะเสริมกำลังแก่ท่านให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้มีถ้อยคำ
หลายหลายคนที่ยังไม่ได้เข้ามาพระเจ้าค่ะเขาเชื่อแล้วพระเจ้าค่ะ น้อง โบก็ดีพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาน้อง อ้อพระเจ้าค่ะพระเจ้าแล้วก็
ที่จะมาแบ่งปันกับเราพระบิดาเจ้า
คุณแมวพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานมอบชุมชนโซนหัวแห่งนี้ทุกครัวเรือน
น้องร้อยพระเจ้าค่ะ น้องพลพระเจ้าค่ะน้องเปียพระเจ้าค่ะ
ไว้อยู่ในพระหฤทัยทรงฤทธิ์ของพระเจ้าแม้ว่ามีคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแต่ขอให้เขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้าขอให้ความรอดมาถึงทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันพระบิดาเจ้า
แล้วก็คุณน้อยโอพระเจ้า แล้วคุณหนุ่มลูกชายเขาพระเจ้าค่ะ คนเหล่านี้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพร อ่า แล้วน้องวันด้วยที่ลาดกระบังจะเป็น ลูกพี่ของเขาแล้วก็คุณ
อธิษฐานมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ดูสิตพระเจ้าที่เข้ามาเมื่อวันอาทิตย์ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรเขาพระเจ้าให้เขาได้รับสิ่งดีขอบคุณสำหรับโรคนิ่วที่เขาหายอย่างอัศจรรย์พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรเขาให้เป็นที่ประกาศข่าวสืบสืบไปในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมนให้ฐานเผื่อกรรมการ ชุมชนของเรานะครับในโซนหกนี้แล้วนะครับที่จะเป็นคุณเปียกก็ดีคุณอุเทนก็ดีนะครับคุณ คุณสมชายคุณทองศรีนะครับและอธิษฐานเผื่อ เกี่ยวกับเรื่องของการออมทรัพย์ด้วยนะซึ่งผมก็จะมีส่วนเข้าไปไปผูกพันกับเขาในเรื่องนี้ด้วยนะครับอธิษฐานเผื่อนะครับให้ให้ให้พระคุณความรักของพระเจ้านั้นนะได้ซึมเข้าไปนะครับซึมเข้าไปและได้พูดคุยกับเขานะครับขอให้พระเจ้าเจิมเราให้เราสามารถเข้าไปแสดงความรักของพระเจ้าผ่าน ผ่านการคุยกันอย่างนี้เวลาไปก็ต้องเจอนะครับ ลูกตามพระบิดาเจ้าข้าข้าอธิษฐานเผื่อโครงการของอ่าเคหะ
อาเมนพระบิดาเจ้าอธิษฐานเผื่อกรรมการที่ดูแลการเคหะ
ฉลองกรุงโซนหก
ทั้งหกโซนที่นี้พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่ทรงโปรดทรงอวยพระพร
พระเจ้าจะเป็นเฟสก็ดีพระเจ้าข้าเป็น สิ่งที่เราได้ทำให้ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพระเจ้าข้ากรรมการที่จะได้มีความเข้าใจ
ให้กรรมการทุกคนที่จะร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการดูแลความเป็นอยู่ของชาวชุมชนเคหะทุกคนพระบิดาเจ้า
และก็สนับสนุนพระองค์เจ้าข้ากิจการงานทุกอย่างให้ดีงาม โดยเฉพาะกิจการงานของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร
ขอพระเจ้าอวยพรโครงการต่างๆที่จะเอื้ออำนวยให้กับ
ฮาเลลูยาให้พระคุณความรักของพระเจ้านั้นจะไหลผ่าน
ผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเคหะแห่งนี้
อวยพรพระ
พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนมีใจที่เที่ยงตรงมีใจที่ยุติธรรมมีใจที่สัตย์ซื่อในการงานจะไม่โกงกินพระองค์เจ้าข้าแต่ทุกคนจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมขอพระเจ้าอวยพรคนที่ทำงานอย่างสัตย์ซื่อจะได้มีกำลังใจที่มาจากพระเจ้าความดีของเขาจะไม่สูญเปล่าพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลอย่างมากมายต่อไปโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเทพระพรของพระเจ้าลงมาเหนือผู้นำพระองค์เจ้าข้าที่การเคหะแห่งนี้พระบิดาเจ้าข้าทุกคนจะได้รับการปกปักดูแลที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันเราไม่รู้ว่าความรอดนั้นจะมาได้อย่างไรแต่เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสพระบิดาเจ้าอวยพรอาจารย์
ทุกๆโซนพระเจ้าข้าไหลผ่านออกไปพระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าเราอธิษฐานขอพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
Witoon เองที่มีส่วนที่เข้าไปมีบทบาทในการที่สำแดงพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของท่านขอพระองค์ที่จะทรงประทานสิทธิอำนาจให้แก่ท่านพระบิดาเจ้าค่ะในการพูดคุยพระองค์เจ้าค่ะหลายครั้งที่แบ่งปันความเชื่อขอให้พระคำที่ได้แบ่งปันออกไปนั้นได้เกิดผลและได้ตกลงในจิตใจของผู้นำการเคหะทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันอธิษฐานมอบไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า
ฮาเลลูยาในการเผื่อ
อาเมน
ออมทรัพย์ของของเราด้วยสหกรณ์นะครับผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย จะเป็นฐานสามารถพัฒนาได้อีกเยอะแยะเลยนะครับขอพระเจ้าเมตตานะครับเราขอบคุณพระเจ้าและเราอธิษฐานเผื่อนะครับทุกคนจะมี ระบบระเบียบในการบริหารจัดการเงินเริ่มจากสหกรณ์คอนโดมิเนียมต่างๆแล้วก็อธิษฐานเผื่อการเงินของสารธรรมไปด้วยนะครับที่เราจะมีอย่างเพียงพอสำหรับเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตสามารถขยายงานได้
อธิษฐานถึงกลุ่มออมทรัพย์พระองค์เจ้าค่ะสหกรณ์คอนโดมิเนียมหลายๆคนที่กำลังส่งอยู่พระบิดาเจ้าค่ะ
พระบิดาเจ้าข้าข้าอธิษฐานเผื่อกลุ่มออมทรัพย์ที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าข้า พระเจ้าขอทรงอวยพระพรความรู้ความเข้าใจความสามารถพระเจ้าที่จะบริหารจัดการเงิน
ขอพระเจ้าประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับทุกท่านพระบิดาเจ้าที่จะสามารถทำงาน
พระเจ้าข้าเพราะว่า
ได้และมีเงินที่จะส่งอย่างสัตย์ซื่อขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรให้ผู้ที่มี
เป็นต้นทุน ที่เริ่มต้นพระเจ้าข้าในการที่จะสร้างครอบครัวสร้างชีวิต
อำนาจในการบริหารตัดสินใจขอให้ตัดสินใจอย่างเป็นธรรมและให้งานนี้
โดยที่พระเจ้าเป็นศูนย์กลางพระเจ้าเป็นผู้ ที่อวยพรเขาพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาสหกรณ์
ที่จะเกิดดอกออกผลที่จะไปช่วยคนยากจนอีกมากมายต่อไป
สารธรรมแห่งนี้จะเกิดดอกออกผลและมีคน
ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพร ในการเงินของสารธรรมในอนาคตพระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพร
ได้รับพรจากพระเจ้าอย่างมากมายและสามารถพัฒนาอาชีพ การงานได้อีกมากมายสามารถดูแล
ให้สามารถที่วันหนึ่งเราจะสามารถดูแลได้เราที่
สารธรรมได้สามารถ จะ
จะมีเงินที่จ่ายค่าเช่าจะมีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้าและจะมีงานจะมีเงินที่เพียงพอสำหรับพันธกิจของพระเจ้าสำหรับที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันอวยพรพระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าจะเป็นเพียงการเริ่มต้นที่เล็กน้อยแต่เมื่อเราสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะให้สิ่งมากพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและรับรองพันธกิจของพระเจ้าในสารธรรมทุกๆโครงการพระบิดาเจ้าค่ะให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เราอธิษฐานมอบให้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูเจ้า
มี อาการขายสินค้าต่างๆในเราพระเจ้าเราจะเห็นเราจะเห็นมีร้านค้าสหกรณ์พระเจ้าที่ทุกคนมีส่วนร่วมในชุมชนพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรอวยพร ฮาเลลูยา เยซู อธิษฐานผูกมัดนะครับผูกมัดวิญญาณ
ฮาเลลูยาชบาบาชินบาบาลาชบาบาบาลาชบาบาบาลาชบา
วิญญาณต่างๆนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์เอเฟซัสบอกว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเลือดเนื้อแต่เราต่อสู้กับเทพผู้ครอง
โอ้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอสั่งผูกมัดทำลายอำนาจกิจการของผีมารซาตานที่จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในครอบครัวผู้เชื่อพระบิดาเจ้าในครอบครัวของพวกเราทั้งหลาย
เราอธิษฐานผูกมัดในนามพระเยซู ในสถานแดนฟ้าอากาศ นามใดตนใดพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาที่จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนคนในครอบครัว
โอ้พระเยซูคริสต์เจ้าอำนาจนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเราไม่อนุญาตให้เข้ามาในครอบครัวของเราเราไม่อนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของเรา
ในโซนแถบนี้พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตา อำนาจแห่งการทำร้ายทำลายพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าแห่ง อำนาจแห่งการทะเลาะเบาะแว้งอำนาจแห่งการ
เราขอสั่งผูกมัดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตพระบิดาเจ้าค่ะสิ่งเหล่านี้จะไม่มีสิทธิ์แตะต้องพระองค์เจ้าค่ะหรือทำลายชีวิตของเราโอ้ขอพระเจ้าอวยพร
เกลียดกันอำนาจแห่งการอิจฉาริษยาอำนาจแห่งการ มั่วสุมพระเจ้าค่ะอำนาจแห่งการมั่วสุมเรื่องของทางเพศพระเจ้าค่ะหรือเรื่องของยาเหล้ายาเสพติดพระเจ้าโอ้การพนันพระเจ้า
อำนาจที่สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็จะถูกล้มละลายพระองค์เจ้าค่ะอำนาจที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็จะถูกยกเลิกออกไปพระบิดาเจ้าค่ะที่จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนหรือมีอำนาจใดพระองค์เจ้าค่ะเหนือพระองค์
ขอพระเจ้าเมตตา อวยพรเขาให้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นและขับไล่วิญญาณเหล่านี้ออกไปพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพร
โอ้เราอธิษฐานขอมอบให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเจ้าใช่แล้วพระเจ้าค่ะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าขอผู้เชื่อเนาะที่จะเข้ามาขอชีวิตเราเป็นชีวิตที่ประกาศนะเพราะเรารู้แล้วว่าเมื่อเรารู้จักประกาศจากความจริง
โอ้พระบิดาเจ้าเราขอให้มีคนที่จะมีคนมาเชื่อเพิ่มเติมพระองค์เจ้าค่ะขอให้มีการขยายเขตแดนออกไปขอให้งานของพระเจ้าที่สารธรรมแห่งนี้
นะไปยังเพื่อนฝูงคนที่สนิทเรา ขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ประกาศ พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพรน้องๆพระเจ้าค่ะ
ได้ถูกขยายออกไปที่จะมีคนสนใจเดินเข้ามา
ที่เขาจะมีความเข้าใจ
ที่จะมีคนที่ต้องการพระเจ้าจริงๆนั้นที่กล้าที่จะเดินเข้ามามีหลายคนพระบิดาเจ้าค่ะที่ต้องการความรอดมีหลายคนที่ต้องการคำปรึกษาการเยียวยาการรักษาที่มาจากพระเจ้าแต่เขายังไม่กล้า
ว่าลักษณะ ชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ดี และทำให้คน ได้ ได้ ได้สนใจและก็สอบถามว่าทำไมเจ้าถึงดีขึ้นทำไมชีวิตเจ้าถึงดีขึ้น เราก็จะได้ประกาศเรื่องของพระเจ้าให้เขาเข้าไปพระเจ้าขออวยพร
พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาและให้ความกล้าแก่เขาในการที่จะตัดสินใจ
ขอพระเจ้าอวยพรความรู้ความเข้าใจ
พระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนาแต่เป็นเรื่องของชีวิตพระบิดาเจ้าค่ะไม่ใช่เรื่องของความรู้ในสมองพระบิดาเจ้าค่ะแต่เป็นเรื่องของวิญญาณจิตของเรา
การเรียน ในบทเรียนต่างๆพระเจ้า อวยพระพรน้องๆพระเจ้าที่จะมีความกล้าหาญในการประกาศเล่าความจริง ให้เขาคนอื่นฟังพระเจ้า
โอ้ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงเมตตาให้มีผู้เชื่อเพิ่มขึ้นพระบิดาเจ้าเรามอบให้กับพระองค์ในพระเยซูเจ้า
ในฐานขอขอพระเจ้าให้เราพัฒนาของประทานที่มีอยู่แล้วของประทานหรือพรสวรรค์นั่นแหละ พรสวรรค์เนี่ยคนพุทธก็เรียกพรสวรรค์ คนคริสต์ก็เรียกของประทานจากพระเจ้านะครับให้มีความชัดเจนเหมือนเหมือน ก่อนเนี่ยนะครับเมื่อเขาเป็นพยานเยอะว่าเขาอธิษฐานถึงนี้เราอธิษฐานวางมือเขานะครับเบนมือไปที่เขานะครับ ขอให้เขาได้พัฒนาของประทานแล้วมีความเข้าใจและเข้มแข็งในความเชื่อเมื่อเขาอธิษฐานสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจากความเชื่อที่เขามีต่อพระเจ้าสาธุการพระบิดาเจ้าเขาจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถจะสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าผ่านความเชื่อของเขาพระองค์เจ้าต่อพระเจ้าในการที่ของประทานที่พระเจ้าให้กับเขาข้าพระองค์ไม่รู้ว่าพระเจ้าให้อะไรกับเขาแต่เขาเองจะรู้เมื่อเขาใช้อันไหนและเกิดผลพระองค์เจ้าค่ะใจเขาจะรู้เองว่าอันนั้นน่ะคือของที่พระเจ้าประทานให้แล้วเขาจะใช้ใช้จนเกิดผลสามารถที่จะได้รับพรจากพระเจ้ามากมายนำคนเจ็บคนป่วยนำคนที่ ล้ม ทางฝ่ายวิญญาณล้มทางความเชื่อชีวิตไม่มีแก่นสารชีวิตที่จะผูกคอตายชีวิตที่จะล้มละลายขอให้เขาเป็นคนหนึ่งที่จะนำความเชื่อไปปลูกให้กับคนเหล่านี้พระเจ้าค่ะ
โอ้พระบิดาเจ้าสำแดงให้แต่ละคนที่รู้ของประทานและขอให้เพื่อที่จะใช้
พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้รู้ของประทานเขาพระเจ้าค่ะ
และที่พระเจ้าจะพัฒนาเรามากขึ้นคนที่ยังไม่รู้ขอพระเจ้าทรงสำแดง
พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพรอวยพรความรู้ความสามารถความเข้าใจของเขา
โอ้นั่นจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่เราจะอยู่เพื่อรับใช้พระองค์
พระเจ้าพระเจ้าและเขาสามารถจะนำไปเป็นพระพรขยายต่อธุรกิจการงานของเขาอย่างไม่จบสิ้นพระเจ้าค่ะ
ขอพระเยซูทรงโปรดทรง ฮาเลลูยาเอเมน
ขอขอให้กับเขาด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเราขอความเชื่อให้กับคุณนะครับว่าเขาจะไม่มีความกังวลและสงสัยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่คือเขาเคยเป็นเช่นมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับขอขอให้เขาเกิดความเชื่อว่ามันไม่มีแล้วนะให้เชื่อแบบแบบแบบไม่มีจริงๆเลยนะครับขอพระเจ้าเมตตาปลูกความเชื่อของเขาพระเจ้าเพื่อที่จะรับรองว่า
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงเมตตาประทานความเชื่อแก่เขาขอพระเจ้ายืนยันแก่เขาพระบิดาเจ้าค่ะ
คนนี้เป็นคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ คนนี้เป็นคนที่พระเจ้าทรง เจิมไว้ทรงที่หมายไว้ทำเครื่องหมายไว้ประทับตาไว้
โอ้หลายครั้งยกโทษให้กับเราที่เรามีความกลัวพระบิดาเจ้าค่ะมีความกังวล
ว่าเป็นคนหนึ่งที่เขาจะใช้ให้เกิดประโยชน์
โอ้พระบิดาเจ้าค่ะยกโทษและยกเอาความกังวลนั้นออกไปจากใจของเรา
ในอาณาจักรของพระเจ้าในในสำหรับคนเหล่านี้เขาเป็นต้นไม้แห่งชีวิต
แต่เพิ่มพูนความเชื่อให้แก่เขาพระบิดาเจ้า ที่เราจะมีความเชื่อ
เขาจะไม่
พระเยซูยกเอาออกไปแล้วตั้งแต่วันนั้นที่พระเจ้าสัญญาว่าจะรักษาแก่เขาและโรคนั้นจะไม่มีอำนาจเหนือสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะและอำนาจนั้นจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนที่จะกลับมาอีกพระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้านำการเยียวยารักษา
มีความเจ็บความปวดอันใดเกิดขึ้นกับเขาอีกพระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตา นอกจากการทดลองความเชื่อเท่านั้นเองพระเจ้าแต่จะไม่มีอันตรายใดๆถึงชีวิตของเขาพระเจ้า ขอให้พระพร ในความเชื่อเกิดขึ้นกับเขาพระเจ้า
และเวลานี้ที่มีการวินิจฉัยมาจากแพทย์ว่าพระองค์เจ้าค่ะเป็นกระเพาะอักเสบก็ขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษาให้หายปกติเพื่อจะสามารถกลับมาทำงานได้อย่างชื่นชมยินดีและเต็มปรีในพระองค์ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้แก่เธอขอพระเจ้าเยียวยารักษาเธอพระองค์เจ้าค่ะให้ความเชื่อมั่นแก่เธอพระบิดาเจ้าค่ะเวลาที่เธอกังวลเวลาที่เธอกลัวขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเธอและพูดกับเธอพระองค์เจ้าค่ะให้เธอได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่างชัดเจนพระองค์เจ้าค่ะถึงการทรงสถิตและการยืนยันพระสัญญาของพระเจ้า
ฮาเลลูยา เยซูกราบาราบาราบารา ชิการาบาซายายาบา ชิการามาชิการาบารยา ชิการาบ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 ารา ชิการา ชิการาบารยาบารา ชิการาบาราบาราบารา ชิการาบาราบารา ชิการาบารยา ราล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 าเยซูการาบารยาชิการาบาราบาราบา ชิการาบารยาบาราบารยา ชิการาบารยาบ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 าอาเมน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  เยาบาบาบายา ชิการาบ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 า
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเพิ่มพูนความเชื่อให้แก่เธออย่างมากมายโอ้ขอบคุณพระองค์มอบเขาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า
ชิการาบาราบาราบารา ชิการาบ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 ารา ตามเยซู
เอ ท่านท้าวสู
เดินทางนะ
ขอให้ลูกค่ะ
พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า
ฮาเลลูยาพระเจ้าพระบิดา
ฮาเลลูยา
อธิษฐานมอบไว้กับลูกในการเดินทางไปรับลูกพระบิดาเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์เป็นพระเจ้า
ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับรถที่ลูกจะนั่งไปขอพระองค์เสริมกำลังที่ลูกจะไม่เมารถด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อที่ทำเครื่องหมาย ตราใครไว้แล้วจะไม่มีใครที่จะมาทำอันตรายได้
พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเมตตาให้การเดินทางทั้งไปและกลับมาด้วยความปลอดภัยพขอพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตา
พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาอวยพรพระเจ้าให้เขามีความเข้าใจ ในการติดตามพระเจ้าและปฏิบัติรับใช้พระองค์มากขึ้นอวยพรเขาในการเดินทาง
ในการรับลูกกลับมาด้วยความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกัน
ไปรับลูกพระเจ้าทั้งขาไปและขากลับขอพระเจ้าเมตตาเขาจะมีความสุขเปี่ยมล้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า
ขอพระเจ้าที่จะสถิตอยู่พระองค์เจ้าค่ะที่จะแบ่งปันสำหรับน้องๆด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าจะทรงโปรดทรงเมตตา
และลูกเขาก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและชีวิตของเขาจะเป็นพระพรต่อญาติพี่น้องพระเจ้าค่ะต่อไปขอจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ปกปักและรักษาชีวิตของข้าพระองค์เสริมกำลังให้พระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน
อธิษฐานเผื่อครอบครัวพี่น้อย นะครับพี่น้อยเพราะว่าจริงๆพี่น้อยผมอยากให้เป็นครอบครัวที่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มสามัคคีธรรมในบ้านนะครับผมกำลังคุยอยู่นะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาให้คุณพ่อกับลูกๆเขามาได้นั่งนั่งอย่างเงี้ยนะ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร
พระเจ้าพระบิดาเวลานี้เราก็มีการอธิษฐานเผื่อครอบครัวของป้าน้อยพระบิดาเจ้าค่ะ
ข้าพระปรารถนาอยากจะได้พรจากพระองค์สักครอบครัว
ขอให้ความรอดนั้นได้มาถึงทุกคนในครอบครัวไม่เพียงแต่ตัวเขาเท่านั้นแต่สามีและลูกๆด้วยเช่นเดียวกัน
ที่ เป็นครอบครัวที่สามัคคีธรรม และนำพาลูกๆฮาเลลูยา
อนาคตที่เราจะมีโอกาสเปิดกลุ่มสามัคคีธรรมในบ้านก็ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่เปิดทางให้กับเรา
เข้ามาสู่พระเจ้าในบ้านของของคุณน้อยพระเจ้าคุณคุณลีพระเจ้าและขอทรงอวยพร
ขอพระเจ้าเป็นผู้ที่จัดเตรียมขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นและได้เป็นไปได้พระบิดาเจ้า
น้องคูณด้วยที่นามสกุลเบิกบานดีที่พี่แดง
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงเมตตาและก็นำพาเสริมกำลังให้กับป้าน้อย
ที่อยู่ ออสเตรเลียพระเจ้าจะเป็นกำลังสำคัญที่จะสนับสนุน
ในการที่เลี้ยงหลานพระองค์เจ้าค่ะทั้งสองคนประทานความรักของพระเจ้าที่จะครอบครองอยู่เหนือความคิดจิตใจเสริมกำลังในยามที่เธอเหนื่อยพระบิดาเจ้าค่ะพระองค์จะชูกำลังให้กับเธอ
ให้ให้ เบิกบานดีนี่ก็สามารถที่จะมีกลุ่มในบ้านได้ด้วยน้องกรด้วย และทุกคนพระเจ้าที่จะนำครอบครัวเข้ามาสามัคคีธรรม นำแบบอย่างอย่างเงี้ยไปสอนไปร้องเพลงไปอวยพร
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดทรงเมตตา และอวยพระพรพระองค์เจ้าค่ะลูกๆหลานๆทุกคนเองที่วันหนึ่งจะมาถึงความรอดด้วยเช่นเดียวกันอธิษฐานมอบ
ขอพระเจ้าเมตตาอวยพร ฮาเลลู ยา อวยพรกับน้องอองด้วยน้องอองซึ่งอ่อนแอขอพระเจ้าเมตตา
พระองค์พระนามพระเยซูเจ้า อธิษฐานเผื่อครอบครัวพี่ละอองดาวพระองค์เจ้าค่ะแม้เวลานี้เขาจะไม่มาร่วมนมัสการแต่เรารู้ว่าพระเจ้ารักเขาพระเจ้าห่วงใยเขาพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเขาพระบิดาเจ้าค่ะขอให้เขามีกำลังที่จะทนได้และขอให้เขามีกำลังที่จะเอาชนะเหนืออุปสรรคและปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตขอให้เขาได้ยินเสียงเรียกที่พระเจ้าตรัสเรียกให้เขากลับมา
โอ้พี่อองพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตา ข้าพระองค์อธิษฐานขอพระพรของพระเจ้า ทรงโปรดให้การทดสอบทดลองนั้น ให้พระเจ้าทรงให้กำลังกับเขาพระเจ้า เยซูกาเรียนสราบเรียนเรสี ชีราบราเรซีราบรา ชีราบรา ซีราบรา
พระองค์เจ้าค่ะพระองค์เป็นเหมือนพ่อที่ไม่เคยทอดทิ้งเขาพระองค์เจ้าค่ะแม้เขาจะหันหลังให้กับพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ได้หันหลังให้กับเขาพระเจ้ายังเฝ้ารอวันที่เขาจะกลับมาพระบิดาเจ้าค่ะแม้ว่าตอนนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผูกมัดเขาอยู่พระองค์เจ้าค่ะถ่วงเขาอยู่เราขอประกาศว่าเขาเป็นบุตรของพระเจ้าเราขอสั่งให้อำนาจเหล่านั้นได้หลุดและได้สลายออกไปจากครอบครัวของคุณละอองดาวประทานความเชื่อความกล้าที่จะลุกขึ้นอีกครั้งให้แก่เธอที่เธอจะไม่มีความละอายพระบิดาเจ้าค่ะที่จะกล้าที่จะกลับมาสู่ร่มพระคุณของพระเจ้าโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะพระองค์ทรงรักเธอพระองค์ไม่เคยตำหนิเธอพระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยเขาอีกครั้งที่เขาจะมีกำลังเอาชนะอุปสรรคต่างๆและหันกลับมาอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเขาจะไม่ต้องอยู่ตามยถากรรมพระบิดาเจ้าค่ะเพื่อชีวิตของเขาจะไม่ต้องจมอยู่กับปัญหาลำพังแต่พระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่แบ่งเบาภาระนั้นให้แก่เธอด้วยเช่นเดียวกันและอธิษฐานมอบเขาไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูเจ้า
ซีราบรา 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 ซีรา ฮาเลลู
อาเมน
ยา ก็มีอะไรพิเศษไหมครอบครัว มีไหมอธิษฐานดูในครอบครัวนี้
เราจะอธิษฐานเผื่อลูกสองคน แล้วก็ การงานของแฟน
ถ้าเป็นไปได้ก็เอาแฟนมาก่อนให้พระเจ้านำเข้ามาเพราะว่ามันจะง่าย ถ้ามันถ้าถ้าขาดความเชื่อแล้วมันยากชีวิตมัน
เราก็คิดอย่างนั้นแต่เราคิดนานแล้ว
นะแต่ขอขอขอพระเจ้าขอ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอ
เจ้าเวลานี้อธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าค่ะลูกๆของกรทั้งน้อง
จากพระองค์พระเจ้าครอบครัวของ น้องกรพระองค์เจ้าข้า
แพนแล้วก็นัทพระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพรให้เขาเป็นเด็กดีพระองค์เจ้าค่ะ
ทั้ง ทั้งลูกๆขอพระเจ้าเมตตาที่จะเป็นลูกที่เด็กดีที่เชื่อฟังพระเจ้า
ที่เขาจะตั้งใจเรียนหนังสือ
ฮาเลลูยาเชื่อฟังพ่อแม่พระเจ้าอวยพร
ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพรกรด้วยที่จะมีสติปัญญาในการอบรมดูแลลูกแม้ความรู้เขาจะน้อยแต่ความรู้นั้นพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้แก่เขา
ฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้าอวยพร สำหรับสามีที่จะเปิดใจมารู้จักพระองค์พระเจ้าอวยพรการงาน
แม้สติปัญญาของเขาจะน้อยแต่พระเจ้าจะใส่ถ้อยคำในการที่จะพูดจากับลูกในแต่ละครั้งให้แก่เธอ
พระเจ้าให้การงานที่เขา ทำอยู่นั้นเขาจะได้รับ การช่วยเหลือจากพระเจ้าอยู่เสมอพระเจ้า
ขอประทานสิทธิอำนาจของการเป็นแม่เมื่อเขาพูดหรือกล่าวเอ่ยสิ่งใดกับลูกลูกจะเชื่อฟังเขาโดยอำนาจที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรสามีเขาด้วยเช่นเดียวกันเราขอให้เขาที่วันหนึ่งจะมาถึงความรอดให้เขามีความเชื่อให้เขาได้เห็นพระคุณของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของภรรยาและลูกๆขอพระเจ้าอวยพรทุกครั้งที่เขาออกไปขับรถทูตสวรรค์ขอพระเจ้าจะคุ้มครองปกปักพิทักษ์รักษาให้เขาอยู่ในการทรงนำของพระเจ้าให้อยู่ในการดูแลของพระเจ้าให้เจอลูกค้าที่ดีให้มีกำลังในการทำงานในแต่ละวันพระองค์เจ้าข้าด้วยกำลังที่มาจากพระองค์เราอธิษฐานมอบครอบครัวของเราทุกๆคนไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เยซูบาบาบา พี่ครู มีอะไรในใจที่จะอธิษฐานเผื่อตัวเองไหม
อธิษฐานให้ ครอบครัวตัวเองแหละ
อืม
อยากให้มาในทางเดียวกัน
น่าโอเค
มันจะได้ง่ายเนาะ
จะได้
มันเหมือนกับว่ามันอยู่สองคนละฝั่งนะแล้วเวลาจะทำอะไรมัน
อธิษฐานเหมือนกับที่อาจารย์กล้วยบอกอธิษฐานก็เลยจะอธิษฐานก็อย่าอย่าลืม ทวงทุกวันพระเจ้าเมื่อไหร่จะ
อธิษฐานทุกวันทวงทุกวัน
พระเจ้า เออเม
เออ
ฮาเลลูยาอ่าอ่ามา
พระเจ้าพระบิดาเวลานี้พระองค์จากการอธิษฐานเผื่อครอบครัวของพี่อุ่นอีกครั้งหนึ่งพระบิดาเจ้าค่ะขอระลึกถึงพี่อุ่นเป็นพิเศษขอระลึกถึงน้องพร้าวน้องขานเป็นพิเศษพระองค์เจ้าค่ะ
พระบิดาเจ้าข้าข้าพระอธิษฐานเผื่อ ครอบครัวของพี่ภูมิ พระเจ้า ขอระลึกถึง พระเจ้า เมตตาด้วยเถิดพระเจ้าข้าเพราะเขาเป็น
เมื่อ เขาตัดสินใจแล้วที่จะอยู่ในทางของพระเจ้าแล้ว
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
เราก็อยากจะเห็นคนที่เรารักได้รับความรอดพระบิดาเจ้าค่ะขอให้มีวันเวลาหนึ่งที่พระเจ้าจะทำงานในจิตใจ
ครับถึงน้องพร้าวจะรับเชื่อก็จริงแต่เขาไม่ได้มีประสบการณ์กับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้
แม้จะไม่ใช่ตอนนี้แต่เราจะไม่ท้อใจประทานกำลังให้กับพี่อุ่นที่จะอธิษฐานเผื่อสามีและลูกต่อไปขอพระเจ้าเสริมกำลังให้พี่อุ่นในการทำงานทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าดูแลรถยนต์พระองค์เจ้าค่ะทุกครั้งที่ขับออกไปพระเจ้าจะอยู่กับเขาอะไรทุกชิ้นพระเจ้าจะดูแลจะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเกิดขึ้นกับเขาขอพระเจ้าเสริมกำลังแก่เขาขอให้เขาเจอนายจ้างที่ดีให้เจอลูกน้องที่ดีพระบิดาเจ้าค่ะอวยพรอยู่กับลูกๆทุกคนด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าจะทรงอวยพรให้น้องพร้าวที่ได้ตั้งใจเรียนจบพระองค์เจ้าค่ะ
ทาง ครอบครัวนี้จะเข้ามาพระเจ้า
จะไม่มีสิ่งใดขัดขวางเขาได้แต่ขอให้เขาได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจไว้อวยพรทั้งขามด้วยให้เขาสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้าข้าโดยเฉพาะในปีนี้ที่เขาจะต้องทำโอเน็ตด้วยขอพระเจ้าประทานความขยันนะให้แก่เขาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงทำงานในจิตใจของเขาแม้เขาไม่รู้จักกับพระองค์แต่โดยคำอธิษฐานของเราเราขอให้พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในใจของเขาที่เขาจะใส่ใจโอ้พระองค์เจ้าจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นพระบิดาเจ้าข้าที่จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้ดีมากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้าและอธิษฐานมอบสามีและลูกๆ Witoon ไว้กับพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า
พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาและทรง รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซู ข้าจะไม่ละพระองค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี ตั้งชีวิตข้าไว้บนศิลาและทรงพ้นข้า รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ อาเมน พระเจ้า เป็นคำสัญญาเราสัญญากับพระเจ้าจากใจเรานะครับว่าพระเจ้าข้าพระองค์จะรักพระองค์ บอกนะครับไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ พระเจ้าข้าพระองค์จะรักพระองค์ข้าพระองค์จะเชิดชู พระนามของพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
เราจะนมัสการพระองค์
เดียวที่ยิ่งใหญ่และเป็นพระเจ้าแห่งความรักเป็นพระเจ้าผู้ช่วยกอบกู้ชีวิตของข้าพระองค์
พระองค์ทรงเป็นปืน พระองค์ทรงเป็นที่ฤทธิ์
ฮาเลลูยา นอกจากพระองค์
พระองค์ทรงเป็นคำตอบของข้า
ข้าพระองค์ไม่เห็นว่าจะมีใครดีกว่าพระองค์อีก
พระสรรเสริญพระองค์
ข้าพระองค์จึง มีพระองค์แต่เพียงผู้เดียว
ข้ามีพระ
ฮาเลลูยา สรรเสริญ
พระเจ้าผู้ อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์
อาเมนเอาสักครู่อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าทุกคน
พระเจ้าพระบิดาเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับเย็นวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมานมัสการและได้มาอธิษฐานร่วมกัน ขอบคุณพระเจ้าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงดูแล
อาเมน ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรามีกำลังที่จะทนได้
ใช่แล้ว โอ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูขอบคุณพระเจ้าสำหรับสติปัญญาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพร่างกาย
้ชะกะบาบาบา ซินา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  ชิกะบาบา
แท้ที่จริงไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นมาจากตัวเราเองทุกสิ่งล้วนเป็นมาจากพระเจ้าและพระเจ้าทรงดูแล
อาเม น อาเมน โอ
ขอบคุณพระเจ้าไม่พระเจ้าไม่เพียงดูแลแค่วันนี้และที่ผ่านมาเท่านั้นแต่พระเจ้าสัญญาว่าจะดูแลเรายิ่งยิ่งตลอดไปพระบิดาเจ้าพรุ่งนี้และวันต่อๆไปชีวิตของเราก็จะไม่ขาดจากความรักของพระองค์
้ ชิกะบาบา ชิกะบาบา อาเมน โอ้บาบาบา ชิกะบาบา ชิกะบา
ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนในการแยกย้ายกลับไป
ชิกะบา ชิกะบา
ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้กับเราทุกคนอวยพรอาจารย์ในการขับรถกลับถึงบ้านขอทูตสวรรค์ของพระเจ้าคุ้มครองพิทักษ์รักษาให้ท่านกลับขับรถกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยขอพระเจ้าอวยพรก่อนพระองค์เจ้าค่ะจะกลับไปด้วยกำลังและความชื่นชมยินดีอวยพรพี่คุณที่จะกลับไปพร้อมกับการรักษาของพระเจ้าและจะหายดีพระบิดาเจ้าอวยพรข้าพระองค์ด้วยตลอดสัปดาห์นี้
ชิกะบา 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 ชิกะ โอ้บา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  ชิกะบาบา ซาราบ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 า
พระองค์เจ้าค่ะที่จะอยู่ในการดูแลของพระเจ้าทั้งไปและกลับมาด้วยความปลอดภัย
ซารา
พระองค์เจ้าค่ะเราขอมอบทุกคนซึ่งกันและกันไว้อยู่ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานทูลขอในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม นฮาเล